สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามเช้าๆครับมื้อนี้ก็ ใส่กุ้งไว้ครับ ก็เลยมา สิมาเก็บแล้วน่าเหยื่อสิหมด ใส่ก็เป็น ไอ อาหารที่มันเหลือครับ ก็เลยมาลองมาใส่เบิ่งครับเมื่อวานก็เก็บไปแล้ว มื้อนี้สิได้หลายบ่ โอ้เข้าอยู่ครับเข้าอยู่เข้าอยู่ได้หลายอยู่ครับ เหยื่อเหลือบ่เหลืออยู่หน่อยนึงเดี๋ยวสิใส่เต็มไว้คือเก่าแหละครับ พอได้กินอยู่ครับ เก็บ ใส่ ถุง เบื้องหลังนี่ใส่ไว้10 กว่าหลังอยู่ครับเมื่อวาน พอได้อยู่ครับ เมื่อวานก็ได้เป็นโลอยู่ครับนี่ พอได้กิน พี่น้อง ถึงจะไม่เยอะก็พอได้ ร้อย ว้า ไหนหลัง โอ้ย ทีละนิดทีละหน่อย สะสมครับ พอได้อยู่ หลังนี้ ได้ละ เงินไหน เงินไหน โอเคอยู่ครับ เก็บทีละเล็กทีละน้อย เบิ่งทางนี้ หลังนี้ไม่ค่อยติดซ้ำ ได้ใส่หมด เดี๋ยวเก็บก่อนครับ เบิ่งหลังนี้ก่อนครับ โอ้มันเป็นพังหรือมั้งเนี่ย บูดเบี้ยวเล่งเง เอา หมดแล้ว เนี่ยแล้วก็เริ่มหมดครับเก็บแล้วครับ โอ้โหมันหลังไกลๆ หมานบ่หมานบ่ อ๋อ นิดหน่อย พอได้อยู่ เอา ทางนี้อยู่ใดเนาะ หลังทางนี้ หน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่ง เอา พอได้อยู่ จัดการเก็บ นี่น่าจะหลังสุดท้ายแล้วนี่ นี่ หลังนี้น่าจะสุดท้ายบ่ โอ้ย มันคือเป็นจั่งซี้ละบาดนี่ เอา พี่น้องเก็บก่อน มันคืออุ่มปุ่ม อู้ ว้าย กุ้งก็บ่ ติดบ่หลายครับ ไปหมดแล้ว เอา เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ครับพี่น้องครับ นี่หลังสุดท้าย ได้ปลามาตัวหนึ่ง ปลาตะเพียนตัวหนึ่งครับ นี่ เอา มากุ้งหมดเลย เขากินกุ้งหมด เอา เดี๋ยวเก็บก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง ว่าบ่ได้ก็ยังได้หลายอยู่เลยครับนี่ กุ้ง ปลานิลตัวหนึ่ง เอ้ย ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนตัวหนึ่งครับนี่ ปลาตะเพียนบ่ใหญ่ดอกครับนี่ กุ้งน่าจะเกือบโลแล้วครับ เอา เดี๋ยวคงสิไว้ส่ำนี้ก่อนครับ อันนั้นก็ใส่เก็บ ใส่ถิ่มไว้ แต่ว่าเหยื่อก็หมดแล้วครับ บ่ได้ปั้นใส่ ตอนนี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ